ไม่ว่าอะไรคือเหตุผลที่ฉัน รักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้น
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สวยและเลิศไม่ว่าอะไรคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอ
เข้าเข้าด้านนู้นอ่านั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ โอเค เฮ้ยใครมา ใครมา โอเคไปเชิญ ไปถูกไหมไปถูกไหม
เจ๊ถ่ายนี่ให้เดี๋ยว
สิ่งใด มีค่า คนใครและคว้ากันไป ไม่ขอยึดถือให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว โอ้โอ้ โลกมันจะเป็นของใครไม่เคยมีใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลก
ครับลูกครับหนึ่งสอง
เธอมีใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ครับ ครับ
ขอให้กันก็ดี มากับแล้วมาเจอกันสู้กันทุกที่ต่างไม่ยอมมีวิธีจะพูดจา นกเอ้ยโคโบโล จ้าจ้า เยี่ยมกันเยี่ยมกันเยี่ยมกันตลอดเวลา เสือก็สิงก็คงกัน
มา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 เลยเอาเลยครับ
ไม่ยอมใจ
ไม่ใช่รอบนี้ให้ไปบ้านครับ หนึ่งสองสาม ลูกครับหนึ่งสองสาม
ไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวได้รอนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
เธอกับฉันที่จริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันต้องการกันทุกที่เรื่อยไปเธอกับเสือฉันกับสิงเอาจริงๆไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็น
ตรงนี้ได้แล้ว
เมื่อไรเมื่อไรจะยอมดี
แทนข้างบนนั้นมีเหลือกี่โต๊ะ เช็คเช็คโต๊ะดู
เธอยอมตอบตกลงได้ ฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์ข้างในนิยาย จะเสกเธอ ให้ชื่นใจ ให้เธอยอมใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง ยังขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลังเสกเธอ ให้ชื่นใจ ให้เธอยอมใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง ยังขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยหากยอมเป็นคู่ใจจะเอาอะไรก็ว่ามาสักทีไม่กว่ามาไปหาพาบินไปด้วยกันจะไขว่ไปให้เธอจะกอดเธอให้ทุกวันอย่าห่วงในตัวฉันจะดูแลเธอเอง
โอเคขอบคุณครับ น้องตำรวจตำรวจ มามาเลยเจ๋งเจ๋งนี่แล้ว
ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้านดูตัวเรานา
หนึ่ง
การแสดง อาจจะชมตัวเราเองเกินไป
ลูกครับหนึ่ง
ดูกันดูแค่ยังไม่พอ
ครับ
พี่พี่อีกคน นิโคเทริโอ เชียวของเรา อีกวงเล่นวงเล่นเดียว โดดเดียวเดียวได้ยังไม่มีใครต่อ
ลูกครับ
ศิลปินเดียว รูปหล่ออย่างเงี้ยยังไม่มีใครจอง ถ้าเป็นต่อตองนะเสียงทางว่าดียังต้องจะดัง กลับวันหนึ่งเราดังอาจจะมีคนเขามาสนใจ
หนึ่งสองสาม
ศิลปินเดียว โดดเดียวเดียวได้ยังไม่มีใครรอ ศิลปินเดียว รูปหล่ออย่างเงี้ยยังไม่มีใครจองหน้าตาดูกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันยังเพลงไม่ไหว
ขอกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับ
โอ้โห
หนึ่ง สอง
โอ้โหฮะ
สาม ขอบคุณครับ
ปล่อยให้คุณ
เลขา เด็กเด็ก แป๊บนึงครับ บอกกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จะขอใจเธอคืนกลับมา จะได้ที่ฟ้าไม่มีเมฆบัง จะขอใจเธอคืนกลับมา จะได้ทุกอย่าง
บอกกล้องนะครับหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
เพราะฉันมีเพียงเธอ
หนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งส
จะขอใจเธอคืนกลับมา ทำให้ฟ้าไม่มีเมตตา จะขอใจเธอคืนกลับมา ทำให้ กลับมารักกันเพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ เพราะฉันมีเพียงเธอ
ไปนั่งโต๊ะ วี ไอ พี
ช่วงนี้กระเพาะปลากำลังอร่อยเลย อยากมาให้ทันไม่เคยสนใจ มองอะไรไม่เคยเข้าตา ดูเธอเองขาหมูมาแล้ว คงจะธรรมดา ขอโลหิวแล้วเนี่ย ไว้ไม่นาน
เอางานมานี่เอา
ดูอาการยิ่งดูยิ่งด
เอาอีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่งนี่ก็ลงตัวี แล้ว
มีอะไรเยอะเต็มไปหมด
ครับ
ใจเป็นคนน่ากิน
มาป่านรงค์มากับมี
ถูกหน้าอกข้างซ้าย
มี อีกรูปครับไอ้ส้มมา
ที่ครองหัวใจ
ไอ้
คนดี
ส้มมามันบอกมันจะมา
เป็นอะไรที่โดนสุดๆแล้วตรงกับใจที่มี
มันโดนรถ มันโดนทำร้าย อะไรอ่ะมันโดน มันโดนตกต้อย วันไหน
เจออย่างเนี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วเก่าไม่แคล้วคนสมองไม่ค่อยดีถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ เธอมีความ
หนึ่ง
ไป
สองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสามโอเคครับผม
คิดถึงเธอ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ ที่เธอไปไม่มีทาง
ครับขอบคุณ
วันไหนที่เธอเหงา
หนึ่ง สอง สามอีกรูปครับ
วันไหนที่ไม่มีใครสักคน
หนึ่ง สอง สามขอบคุณครับ
เธอนั้นไม่เคยพอ
ขอบคุณครับ เจ๊จ๋า
แอบร้องไห้เสียใจ คนไหนที่ไม่รัก
เดี๋ยวผมเข้ามาเดี๋ยวผมเข้ามา โอเค รองผู้การ เข้ามาเข้ามาลูกน้องมาด้วยโอเคนะนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อยากบอกเอาไว้ ให้รู้กัน ว่าคนหัวล้านใจน้อยสักคนอย่าทำให้เขาวนจนคิดมากไป
โอเคขอบคุณครับ
อยากบอกเอาไว้ ให้รู้กัน
โต๊ะข้างบนนู้นยังมีเหลือบ้างอ่ะ
ว่าคนหัวล้านใจน้อย
หมดเดียว หมดไหมจ๊ะ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
กล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม แต่ว่าเลี้ยงอะไรที่บ้านนั่นแหละ
นะครับเพราะว่าท่านรองนายกของเราเนี่ย ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย
หล่อด้วยเก่งด้วย
ถ้าไม่หล่อเอาใหม่นะ
หล่อ หล่อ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 ดูในรูปนี่ไง นี่นี่ไม่ได้ใช้แอปสามร้อยหกสิบแต่งนะเนี่ยรูปเนี้ย รูปรูปสดเนี่ย
แหม วันนี้สุภาพสตรีสวยๆเยอะเลย
ครับ
นะครับ
โดยเฉพาะผู้ที่มีเลขสามขึ้นไปเนี่ยสวยมากนะครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ผู้หญิงที่อายุเกินสามสิบไป
ตัวเตี้ยอยู่ข้างหน้า
ค่อนข้างที่จะสวยกว่าผู้หญิงที่อายุไม่ถึงสามสิบ
เห็นไหม
อ่า
หลายๆคนนี่เป็นคุณแม่คุณป้ากันแล้วก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
สวยอยู่นะครับ
ครับแล้วก็แก่อยู่เหมือนเดิมครับ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เคยอะไร
ถ้ามีปัญหาอะไรนี่คนเดียวนะครับ
เจมเลยขอบคุณทุกท่าน
ครับ
นะครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮง
ผมตั้งแต่ผมแก่ขนาดนี้แล้วสวยขนาดนี้ผมยอมให้แฟนผมแก่ตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่า
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงครับ
ถึงว่าตดเนี่ยสว่างเลย
ใครที่ยังไม่ได้ ถ่ายรูปนะครับกับเจ้าภาพนะครับทางด้านหน้าเนี่ยเรามีซุ้มนะครับ
ครับผม
นะครับถ่ายรูปแล้วก็ เป็นที่ระลึกเก็บไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ มีของ ชำร่วย
แจกด้วย
เล็กๆน้อยๆแจกด้วยนะครับแล้วก็
ยังหนุ่มอยู่นะ
ตอนที่ผมดูคุณลุงเขาตั้งแต่แรกผมดูว่า
นั่งอยู่เปล่า น่าจะนั่งอยู่แหละนะตัวขนาดนั้นน่ะนั่งกันแหละ เออถ้าไม่นั่งก็ไม่ตามขนาดนั้นหรอกนั่งอยู่แหละ
มาถึงแล้วนะครับใครที่ รอดู คุณลุงอยู่
นะครับหนึ่งสอง
สักครู่เดียวครับ
สาม
ตอนนี้ดูฝ่ามือก่อนนะครับคล้ายๆกันนะฮะ แต่คล้ายๆกันแต่ว่านี่โดนไม่ได้คันนะครับ
วันนี้เป็นเยอะเป็นหลายอย่าง
ครับ
เอาแค่สองร้อยอ่ะ
ครับ หนึ่งสองสาม
ไม่เอาครับ
โอเค ครับ
หนึ่งเพลงนี้ครับผม
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญา
ไม่ได้ซื้ออะไรมาแล้วนะ
ตอนไหน
เป็นเงินดีกว่ามาก็ดีมาก็ดีใจแล้วครับ
ถึง วัน วันลาจาก
สองสาม อีกลูกครับ หนึ่งสองสาม ครับ
เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันได้มี
อีกลูกครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้
เอามองกล้องนะครับหนึ่ง สองสาม อีกรูปครับ
ความหมายดีๆรักๆใคร่ๆอะไรเงี้ยนะ
หนึ่ง สองสามขอบคุณครับ
เอาให้โทรศัพท์ด้วยถ่าย
เอาเครื่องมือของข้าวเลย
เพราะว่ารูปอยู่ในนั้น
ไปฝั่งนู้นก่อนไล่มาฝั่ง
จะจะให้ให้
จองจองรูปเนี่ยส่งมาด้วยเป็นเฟซบุ๊กด้วยนะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ที่น่ารักมากเลย
อีกรูปนะครับครึ่งตัวนะครับ หนึ่ง
คุณแม่น้องน่ารักน้องเองน่ารัก
สองสาม
แฟนคุณแม่ก็นั่งอยู่นะ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
แ
แม่เสียวหลังลูกเลยเมื่อกี้ ร้องเพลงดีกว่า เมื่อใจ
หนึ่ง สอง
ผูกพันมีแต่เธอ
สาม อีกรูปครับ หนึ่งสอง
แม้จะนอนและฝันฉัน
สาม โอเคครับผม โอเคครับ
มีแต่เธอเท่านั้น
ถ้าหลบมาที่ไม่มีไฟ มันจะชัด
ไม่
ได้เลย
แบ่งดวงนี้
เปรี้ยวว่ะ
ได้ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่าน
มาชักรูปหน่อยชักรูปหน่อย ขยับซ้ายหน่อยครับ
ไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน
นะครับหนึ่งสองสามรูปครับ
แม้จะนอนและฝันฉัน
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ
มีแต่เธอเท่านั้น
โอเค ขอบคุณครับ
พ่อเหรอพี่จิ
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้
ครับความยินดีด้วยนะครับ
เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก
นะครับ
วันนี้รักเธอ
หนึ่ง สองสาม อีกรูปนะครับ
พรุ่งนี้ก็รักเธอ
หนึ่ง สองสาม
ขอใจที่มีเธอ
โอเคขอบคุณครับ ครับ
ไม่มี
เดี๋ยว
แล้ว
เราใส่
ใครจะมาเข้าใจ
เอาไปต้น
ฉันให้ดี
ว่างโอเคไม่ว่างครับผมครับผม
เพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวของร้องเองนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้รับบริจาคมากนะครับ
ยินดีด้วย ครับผม ได้ครับมาเป็นก็มีเลย
ดู ไม่พูด ยืนนั่งข้างเฉย
ไม่ไม่เดี๋ยวพอพิธีการแล้วก็เอาให้เสร็จเลย มองกล้องนะครับ
มอบเลยก็ได้ครับ
หนึ่ง สอง
แม้จะนอนและฝันฉัน
สาม อีกรูปครับหนึ่ง
มีแต่เธอเท่านั้น
สอง สาม
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร
โอเคครับผม
ใจเมื่อเจอเธอแล้ว
แต่ยังมองไม่เห็น
ตอบแท นเธอ รักเดียวใจ เดียว
นี่นะฮะ
เห็นไหมคนรักครอบครัวเยอะเห็นไหมครับ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
อ่าคนรักครอบครัวทั้งนั้นนะครับที่ตบมือเมื่อกี้นะฮะ
อีกรูปครับ หนึ่ง สองสามโอเคขอบคุณครับ
อ๋อผมเห็นแล้ว ไม่
ก็รักครอบครัวได้เหมือนกัน
พี่เชฟมาแล้ว มองกล้องนะครับ
อันนี้ผมจำได้นะผมฟังเพลงครั้งแรกตอนที่
หนึ่ง
กลับไปเยี่ยมคุณแม่ที่สวิตเซอร์แลนด์
สองสาม อีกรูปครับ
แม่อยู่นั่น
และ
หนึ่ง
และได้ข่าวว่าเพลงที่ประเทศไทยดังมากเลย
สองสาม โอเคครับผม
แม่ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง สาม โอเคขอบคุณครับ เอาหาโต๊ะนั่งเลย
ทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
สองสาม อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับผม ครับ
แค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุข
โอเคถ้างั้นก็ต้องเป็นพี่พานุพงศ์ พี่เกียรติแล้วก็ พี่ปูพี่สมหมาย
จะเป็น
แจ้งนิดนึงว่า
หลายๆท่านอาจจะ
แล้วก็ ที่สามก็ท่านคุณประธานเลย
นี้ถึงเลือกที่จะจ้าง
ก็ให้ให้ท่านรองก่อน
นายกอบต
ที่ถูกจ้างมาในงานนี้เพราะว่า
ผู้กำกับ
หล่อนะครับแล้วก็
ผู้กำกับ
ดูว่าทั้งสามคนนะ
หล่อและเก่งนะครับพวกเรานะ พวกเราบริษัท
มองกล้องนะครับ